สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ อี พี การกำจัดตะไคร่กันนะครับผม โอเคงั้นเนี่ยผม <laughs> อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำเหลือเท่านี้ เพราะผมดูดน้ำออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โดยใช้การลักน้ำเหมือนเดิม โอเคครับ ผมอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อว่า อี พี การกำจัดตะไคร่นะครับผม เพราะว่าผมเกิดตะไคร่สองหน้าเยอะมากครับ ตัวนี้นี่อย่างเช่นในมอสนี่ ตะไคร่ขึ้นเต็มเลย ซึ่งตะไคร่สองหน้าตอนนี้ก็ยังไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่กินมันได้แบบกำจัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะอยู่ในถ้วยผมเต็มเลย ตะไคร่สองหน้า อยู่ตามบนบนที่ผมปลูกไว้กอสโซ่ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะมีบางจุด ผมซูมให้ดูใกล้นี่เต็มเลย ตามกอสโซ่ก็จะทำให้ต้นกอสโซ่เรานั้นเจริญเติบโตได้ไม่สวยงามนะครับ ใบก็จะเหลืองเหลืองบ้างนี้ วันนี้ผมเลยจะมาทดสอบใช้การกำจัดตะไคร่โดยใช้ยี่ห้อวิสาดนะครับผม จี ที ดี ขีด เอ็กซ์ ขวดชมพูนะครับผม เป็นคาร์บอนน้ำ ผมจะมาเกริ่นก่อนนะครับ คาร์บอนน้ำไม่ใช่ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ไม่ใช่คาร์บอนอากาศ คาร์บอนแก๊สที่เราซื้อเป็นถังๆนะครับ คาร์บอนน้ำนี่หมายถึงว่าเขาคาร์บอนน้ำ คาร์บอนน้ำจุดประสงค์จริงๆ คือการใช้เพื่อกำจัดตะไคร่นะครับผม ไม่ใช่เอาไปหยอดแล้วมีคาร์บอนทำให้คาร์บอนอยู่ในน้ำแล้วทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีนะครับ มันก็มีส่วนช่วยครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลจริงๆที่เขามาเลือกใช้ในการในตู้ต้นไม้น้ำนะครับผม โอเคครับ งั้นผมอธิบายการใช้ก่อนนะครับผม ก็คือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ จริงๆผมมีหลายยี่ห้อนะ ผมยังยี่ห้อ เอ พี เค หรือว่ายี่ห้ออื่นๆที่ใช้กำจัดตะไคร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องมีหลักการก็คือต้องเปลี่ยนน้ำ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จำเป็นนะครับผม เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนน้ำ คาร์บอนน้ำเพื่อใช้กำจัดตะไคร่ก็จะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าคาร์บอนน้ำนั้นจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อพวกสปอร์ตะไคร่นะครับผม อันนี้ผมก็จะข้ามขั้นในการดูดไปแล้วนะ เพราะผมนึกขึ้นได้เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังดีกว่า ว่าวิธีการกำจัดตะไคร่กำจัดยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ คือขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยง่ายๆเลยก็คือการลดน้ำ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมก็ลดเรียบร้อยแล้วแหละ โอเคงั้นเดี๋ยวผมข้ามไป ในการใส่ ตัวยากันนะครับผม โอเคครับ การกำจัดตะไคร่นั้นมีหลากหลายวิธีนะครับ แต่อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ผมเลือกใช้นะครับ เราจะ ใส่คาร์บอนน้ำลงไป โดยตรงในตู้เลยก็ได้ หรือว่าเราอยากให้มีผลมีผลกับในตู้และเฉพาะจุดก็ได้นะครับ อย่างเช่นตู้ผม ทั้งหมดไอ้พวกตะไคร่น้ำเนี่ยใช้ตามปริมาณโดสที่ ตามยี่ห้อกำหนดไว้นะครับ ถ้าเป็นของบริษัทเนี่ยตู้ผมใช้หมดเจ็ดปั๊มนะครับ ของตู้ผมเป็นตู้สี่สิบแปดนิ้วนะครับ ก็เราก็ลงไปเลยเจ็ดปั๊ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดปั๊มปุ๊บ แล้วผมก็ใช้เข็มฉีดยาธรรมดานี่ครับ คำเตือนนะครับ อย่า ให้ตัวยาโดนสัมผัส หรือว่าเราสูดเข้าไปนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม ดูดขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อผมดูดมาแล้วก็จะอยู่ที่เข็มฉีดยาประมาณห้ามิลลิลิตรนะครับ ห้าถึงหก มิลลิลิตรเลย ก็ยังไม่หมดหรอกอย่างนี้เลยผมมาซ้ำนะครับ แต่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจากจากการที่เรา ถ่ายน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มา เรามาใส่น้ำก่อนนะครับ แล้วค่อย ใส่ตัวยาเข้าไปนะครับผม โอเคครับ งั้นก็เราก็เติมน้ำ เปลี่ยนน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำ ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค งั้นผมขอมาเกริ่นสั้นๆก่อนนะครับว่า ตะไคร่นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับผม ก็คือตะไคร่นั้นเกิดขึ้นมาจากการที่เราสาเหตุหลักๆเลยนะครับ การที่เราเปิดไฟ นานเกินไปครับ ตู้เนี้ยผมเปิดไฟประมาณ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยครับ ซึ่งมันมากกว่า หก ชั่วโมงแน่นอน ผมพยายามที่จะเล่นเร่งให้กอสโซ่มันหนานะครับ มันก็เลย ตะไคร่มันก็ เกิดขึ้น เกาะพวกตำลึงแคะไอ้พวกนี้ครับ พุ่มนี้เนี่ย พุ่มเนี้ยตำลึงแคะ หรือว่าพวกกอสโซ่ หรือว่าต้นไม้ ยืนต้นด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือวิธีการแก้ปัญหาหลักๆเลยที่จริงแล้วก็คือ ลดไฟนะครับผม ลดชั่วโมงไฟอย่างเช่นอาจจะเปิดสัก สี่ชั่วโมงหรือถึงหกชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ต้นไม้เราจะได้ กิน พวกปุ๋ยในน้ำทันตะไคร่นะครับ เพราะตะไคร่มันจะกินปุ๋ยในน้ำที่เราใส่ไว้ให้ ต้นไม้นะครับ โอเคครับ มันก็มาเกริ่นสั้นๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามา ฉีดยาคาร์บอน น้ำยาคาร์บอนกันให้ดูเลยนะครับ ว่าผมฉีดฉีดยังไงนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเตรียม น้ำคาร์บอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมก็จะเอาที่จริงแล้วเราสามารถฉีดราดไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะฉีดตรงจุดที่มีตะไคร่เยอะๆ เน้นไปตรงนั้นเลย แล้วค่อยให้พวกน้ำยาคาร์บอนไป สลายนี้เอาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นไปเลย นี่อย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่เราก็ฉีดไปเลย นี่น้องกุ้งลงไปหน่อย เดี๋ยวไป โอเคครับ นำมาฉีดกันเลยเบาๆมือนะครับ เพราะเรามีน้อย โอเคครับ ฉีดไป ฉีดเบาๆนะครับ ฉีดแค่ เหมือนว่ามันปลดปล่อยไปสักนิดนึงแล้วก็พอนะครับ อย่างเช่นพรุ่งนี้นะครับผม นี่ครับดูใกล้ๆ ครับฉีดเรียบร้อย ก็เราก็เน้นเน้นไปตรงที่พวกตะไคร่ที่มันเกิดนะครับ พวกซอกๆนี้ก็ได้ครับผม เราก็จะฉีดไปเรื่อยๆ จนถึงสองวันแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ แล้วก็เติมน้ำไปใหม่ แล้วก็มาฉีดอีกนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าตะไคร่เราจะหมดนะครับ ประมาณอาจจะสองรอบหรือว่าห้ารอบก็เป็นได้นะครับ แล้วแต่ จำนวนตะไคร่เรา ว่ามันถึกทนแค่ไหน พยายามอย่าใช้เกินโดสนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อ สัตว์น้ำที่เรา รักเป็นได้นะครับผม ถ้ามีอะไรมาขวางเนี้ยก็ สกิดสกิดให้มันหนีไปก่อนนะครับ เพราะว่าคาร์บอนก็ไม่ดีต่อพวกสัตว์น้ำเนี่ยครับ โอเค โอเคเราฉีดอัดตำลึงแคะด้วยนิดนึงนิดเดียว ตำลึงแคะในนี้เยอะมาก โอเค อัดไปหน่อยนึง โอเค โอเคครับในแก้วผมก็ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ผมผสมน้ำมันจะได้เยอะแล้วก็ฉีดนะครับ ฉีดอัดไปเลย แล้วก็ต้องทำอย่างใจเย็นนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราฉีดไปแล้ว เราก็มาดูผลกันนะครับว่าพรุ่งนี้ พวกตะไคร่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือเปล่า ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ถ้า มันเป็นสีชมพูแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัดวันที่สองให้ละกัน เพราะว่าผมได้ได้ทำอีกหลายวัน มันจะสีประมาณนี้ครับผม ถ้ามันตายนะ อันนี้ก็เป็นเศษซากเก่า มันก็ไม่ตายสนิทสักที มันก็จะออกสีจากสีเขียวแบบนี้ ก็จะกลายเป็นสีชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับผม ถ้ามันสิ้นชีพแล้วพวกน้องกุ้งก็จะมากำราบมันนะครับผม โอเคครับ อี พี กำจัดตะไคร่ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว อี พี สอง ผมมาอัปเดตในวันอีกสองวันถัดไปแล้วกันว่าตะไคร่ผม ลดลงไหม มาติดตามชมกันนะครับ โอเคครับ งั้นก็ อี พี นี้ก็ อี พี กำจัดตะไคร่ อี พี หนึ่งแล้วกันครับ <laughs> โอเค งั้นก็ถ้าใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ